If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมไอตีสล็อตกันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับ เอ ดี เอ็ม เกมนะท่านผู้ชม แล้วก็ค่าย pg นี้พี่หลงรักซะเหลือเกิน เออ ช่วงนี้คือ งานเยอะนะท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยจะมาปงมาปั่นสักเท่าไหร่ ก็ขออนุญาตเลย วันนี้ขอมาเร็วรอบแรก น้องสาวถ้ำกับ Speed Winner นะครับ มีหลายเกมให้เลือกสรรให้เลือกลอง ให้เลือกโดน ให้เลือก แตกให้เลือกโดนแดกนะ <laughs> เฮ้ย มาก็ขออนุญาตเลย น้องสาวถ้ำสุดเซ็กซี่ของเราอีกแล้ว ไม่เล่นวันไหนจะตายวันนั้น โอ้โห โอ้ my god นะ ก็มันเริ่มเลยนะครับผมคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงตัวนั้นนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็มาลงมาดูกันดีกว่าว่านี้เฮียจะเปิดน้องเขาได้หรือเปล่านะครับผมเปิดอะไรว่า เปิดอะไรว่า อ่ะก็ เหมือนเดิมเลยไป พกมาห้าร้อยนะท่านผู้ชมรอบนี้ อ่ะเฮ้ยแล้วก็มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผมรอบที่แล้ว หกพัน นะ สุดจริงสุดจันสุดกว่านี้ก็มี <laughs> แต่ไม่ใช่คือ ก็หมดแรกก็ยังไงเพื่อนจะขู่ให้กลัว หรือว่ายังไงจะขึ้นฟรีกันเลยหรือไม่นะผม ไอ้ไอ้เอออือฮึอาตมาละเฮ้ยอ่ะคุยคุยคุยเลยท่านผู้ชมคือเฮียอะไรพูดอะไรของกู ได้แรงอกได้แรงได้แรงจริงรอบนี้ยกนิ้วโป้งแบบนี้แตกแน่นอนท่านผู้ชม bet ห้านะครับผม รางหน้ากระดานหน้ากระดานก็มาถึงขึ้นฟรีกันเลยนะครับเมลิโกติกูด เอาเหลืองเอาเหลืองไง คุณเอามือบักเคมาท่านผู้ชมซาบาลาเก้มาลุกเออ มาสักไถเหอะเพื่อน จังหวะนี้ชาร์จพลังชาร์จพลังนะครับ reset cooldown ในการแตกเสร็จแล้วจังหวะนี้ไอหัวเขียวแตกออกมาเรียบร้อยครับผมทรงเอมาระเบิดจ้าแสงสว่างจ้าสลือเกินแล้วก็ยังไงเอ่ยจังหวะนี้สีฟ้ามาแรงแซงทางโค้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แป๊ด แป๊ดเลย หนักแป๊ดเลยเพื่อน ปวดขี้เลยกูจังหวะนี้นะครับผมขึ้นฟรีตั้งแต่เริ่มแรกและแรกเริ่มขนลุกขนชันกันเลย เออมาดีว่ารอบนี้ เขาเรียกว่า ไม่ได้นานๆนะครับผมดวงมันมาคือตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงเมื่อวานมาดึกดึกจัดดึกแบบดึกจัดจัดเลย แล้วมันแตกโหดมันโคตรมีอ่ะคิดดูเออรอบนี้ก็มาเร็วดูบ้าง มาแย่งกับคนอื่นเขานะครับผม <laughs> เพื่อความมันเนี่ยเออนะ อุ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้เพื่อนดูไม่ทันเลย ใครเห็นบ้างครับท่านผู้ชม ช่วยกรอกลับไปและแคปให้ดูดูหน่อยนะครับอัดอยู่ไงมันกรอไม่ได้ แล้วมันคืออะไรเมื่อกี้สีชมพูแวบๆแสงสว่างมันทะแยงตาซะเหลือเกิน เออว่ะเอาว่ะเอาเรื่อง bet สามสิบเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะ ขอใช้พยาธิเออทุยขออนุญาตใช้พยาธิเฉย เล่นมุกสแป๊กเลยนะมุกโบราณโบราณซะเหลือเกิน ยาวเยียวกันไปเพื่อน คือแบบ ไม้อย่างไงเพื่อนเลยตัวอะไรก็ไม่รู้อักษร อักษรไงรวมลายลักษณ์อักษร อุ้ยลูกเอมาว่ะกระโปรงทรงเอโอ้โหบานพักภูเวลล่านั่นเรียกเดี่ยวนะท่านผู้ชมแล้วก็เลขสิบมามีวายจังหวะนี้อ้าว อุ้ย กำหมัดแน่นเลยกูมีวายมาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเล่นที่อ่ากรุงเทพนะครับผมมันไปติดวายที่ดาวอังคารกันเลย ไกลเกินมึงไกลเกินไกลเกินใจเย็น bet สามสิบนี่คือเสียวแวบเสียวแวบเหมือนกันช่วงนี้ เสียวมันจะมาแบบอ่าตูมเดียวแล้วก็หายตายจากกันไปเลย นะ ก็เทอร์โบเทอร์โบล้างความจังไรไงสูตรที่เราเคยคุ้นและคุ้นเคย บ้ามเข้าไปบักเขียวมาแรงแซงทางโค้งอีกแล้ววันนี้จังหวะนี้วายมาช่องที่สองติดเจแน่นอนเจติดใจไหมเพื่อนจังหวะนี้นะผมแล้วก็ โอ้โหเขียวเต็มจอ อุ้ย เฮ้ยม่วงม่วงเพื่อนม่วงม่วงม่วงเออ สุดกว่านี้นะครับผม มีอีกนะไม่ที่ไม่ใช่กูไงบอกแล้ว <laughs> แล้วมันมาครับท่านผู้ชมนะสีชมพูสองรอบแล้วไหม ไอ้รอบที่แวบๆอ่ะคือเห็นสีชมพูนะแต่ว่ามันไม่รู้มันกี่ตัวครับค่อยไปดูย้อนหลังเอาแต่รอบนี้สีชมพูแบบชัดเจนชัดเจนแบบเต็มจอนะครับผมตาแทบบงแทบบอด โอ้โห มา bet ห้าสิบหรือ bet ร้อยดีวะ bet ร้อยดีกว่านะ เก้าเคแล้วว่าห้าร้อยนะไต่ ขึ้นหมื่นเรียบร้อยสี่ร้อยไหม <laughs> อ่ะสักทีแล้วกันนะผมสี่ร้อยเลยแล้วกันกะจะ bet ร้อยนะครับแต่มันไม่ได้แรงอกท่านผู้ชมเหล่าใช่ไหม รู้เรื่องเลยนี่ฮึ ฮะอี เอาสบายละเออเออเอาอย่าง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 เขาเรียกว่าเบ่งชาร์จพลังนะผม แล้วจังหวะนี้ bet สี่ร้อยจะขึ้นขึ้นดิครับจังหวะนี้กด spacebar ไปเลย เรียบร้อยโรงเรียนจีนนกเดียวโป้งอีกแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มากับทวดทรงองค์เอวอันสลับละหึ่งกึ่งนะครับผมท่านผู้ชม มันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ สาธุเก้าเก้าเก้านะครับ <laughs> ยอดฮิตเหลือเกินไปโพสต์ไหนก็เจอแต่สาธุกูจะปวดหัวจะปวดเหลือเกิน เออเอาว่ะเพื่อนเพื่อนเลิฟเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด แล้วทำไมมันเงียบวะ เนี่ยแล้ว bet สี่ร้อยแล้วมันเงียบไง คุณจะยังไงกับฉันเออโอเคพันหกมาครับผมแล้วก็จังหวะนี้เลขสิบติดเรียบร้อย บี วาย ติดตรงติด เอ เอ ติดใจไหมจังหวะนี้ติด J ผสมกับ เอ เอ J ดี วี ดี แล้วครับผมแล้วก็ต่อด้วยม่วงม่วง K เต็มจอ โอ้โหไอ้เขียวมาแรงแซงทางโค้งอีกแล้วนะลงเลขสิบมาท่านผู้ชม และจังหวะนี้ไอ้ฟ้าก็มาแบบเฉียวเฉียวเฉียดเฉียด มาให้เสียวแล้วก็เยี่ยวใส่เหมือนเดิมเลยที่สิบห้าเคนะครับผม แล้วมันมาพอเลยดอกนี้ แล้วมันยังไม่หมด มันยังไม่หยุดไม่ย่อนนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหหลั่งไหลพังพลูพังแพรบกันเลยทีเดียวเชียวตั้งแต่ทั้งโบ๊ะทั้งบ้านะท่านผู้ชม สิบห้าเค สิบห้าเค แล้วลาวท่านผู้ชมแล้วลาวจังหวะนี้โอเคไอ้ฟ้ามาแรงแล้วลาวจังหวะนี้จังไอ้เออไอ้เหี่ยวเพื่อนไอ้เหี่ยว ไอ้เหี่ยวเลยเขียวสรุปไอ้เขียวไอ้เขียว ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไงแต่มันสู้ไอ้เขียวไม่ได้วันนี้มันมาแรงแซงทางโค้งปาเข้าไปหกหมื่นสาม แล้วคือแสนสาหัสสากรรจ์ซะเหลือเกินฟรีนี้ bet สี่ร้อยได้ไปทั้งหมดแสนห้า ไม่ได้ห้าหมื่นห้าพัน สะใจแป๊บ แล้วคืออยากแคปแบบแบบอยากแคปโชว์นะเดี๋ยวเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเจอเจอแน่ เรียบร้อยเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เล่นมานะก็แสนเป็นคลิปที่สองหรือเปล่าวะไม่แน่ใจโอ้โหแล้วมันมาไงท่านผู้ชมแล้ว สุลต่านแล้ววันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม แล้วจะเอาให้แบบหนักๆหน่วงๆหรือแบบนี้เลยท่านผู้ชมจ๋าก็เป็นว่าใครอยากรู้ช่วงเวลานะครับผม นี่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะ ก็ขอลากันไปก่อนเลยคลิปนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบาย